รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดูดวงฟรีครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ เทปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงฟรีนะครับใครที่อยากจะดูดวงฟรีนะครับก็ให้มาลงทะเบียนที่ไลฟ์นะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับเราจะมีการไลฟ์สดเนี่ยทุกวัน เสาร์ สิบโมงถึงเที่ยง
อ่า
ค่ะ
ก็ให้ลงทะเบียนตั้งแต่ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
แล้วก็จะได้ดูอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
โดยการดูต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ การดูนะคะ อย่าลืมส่งวันที่เกิดนะคะ เดือนเกิดนะคะ ปีพศเกิด และก็เวลาเกิด หนึ่งคำถามที่ละเอียดและก็ชัดเจนค่ะอืม
อ่า ครับผม
อืม อ้าวแล้วการดูก็จะต้องยกพานทุกครั้งนะ
ค่ะ
ท่านอธิษฐานจิตพร้อมกันนะอธิษฐานจิตพร้อมกันคำถามก็ต้องละเอียดละเอียดด้วยไม่งั้นก็จะข้ามนะแล้วผมยกพานที่นี่แล้วท่านก็ต้องไปทำบุญของท่านด้วยนะหนึ่งร้อยแปดบาทจะทำกับผมก็ได้นะจะไม่ทำกับผมก็ได้นะ
อืม
อธิษฐานจิตพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมีเออแบบนั้นมีคนถามไม่เข้าใจว่าเอ๊ะหลวงปู่สอนดูดวงด้วยเหรออะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
จะไปกันใหญ่นะเดี๋ยวไปอ่านในเพจประดารุทันดวงผมอธิบายยาวเหยียดอธิบายให้ละเอียดคือจริงการดูดวงของผมเนี่ย มันเกิดจากบุพเพนิวาสาคือเกิดจากฌานเดิม ผมมีครูคือหลวงปู่เทพโลกุดร ผมขอกำลังฌานหลวงปู่มาเชื่อมผมเพื่อให้ผมกลับเข้าไปในสัญญาเดิมของตัวเองได้ นะมันไม่ใช่ว่าบางคนไปบอกเอาเอาหลวงปู่มาหากินมาดูดวงเอาหลวงปู่มาดูดวงไม่ใช่นะอย่าไปเข้าใจผิดนะคือ
ก็ส่วนมากคนส่วนมากก็จะรู้แค่ผิวเผินเนาะ
เออรู้ผิวเผินมันขี้เกียจอธิบายแต่การที่ผมยกพานเพราะผมจะใช้กำลังครู
อ่า
ในการเชื่อมฌานกับผมและผมก็จะเข้าไปในสัญญาเดิมของตัวเองเอาความรู้ ออกมาแล้วก็มาดูอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็อาศัยกำลังของครูนะครับอาศัยกำลังครูนะ
ค่ะ อ่ะท่านแรกเลยนะคะ
อ้าว มา
ท่านแรกนะครับ คุณชวันวิทย์นะครับ แปดกุมภา สองห้าหนึ่งสามครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามนาทีครับ
อันนี้ก็จะดูทาง Facebook ก่อนนะคะ
ครับ หลังพฤหัสกับเสาร์ย้ายดวงจะดีขึ้นไหมครับ ไม่เคยได้ฟังคำถามที่ถามเลยครับ คุณชวันวิทย์
อันนี้
ไม่เคยได้ฟัง
จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ
อืม
ดวงดีเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงคือยังไงก็สิ่งที่เคยทำก็เลิกไปแล้วก็ทำสิ่งใหม่ขึ้นมาได้เลยนะ
อืม
อ่าต่อ
ครับ ต่อมานะครับ คุณทวิตนะครับ ไม่ คุณทวิตแสนล้านนะครับ วันอาทิตย์อ่ะ วันที่ ยี่สิบหก มกราครับ พศสองห้าศูนย์เจ็ดครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีครับ เอาเป็นคำถามเดียวแล้วกันเนาะ ผมดูให้แล้วกัน การงานจะดีขึ้นไหมครับ อืม
โหดีเลยอ่ะ
นะ
เปลี่ยนชีวิต
ครับ คำถามหนึ่งนะครับ ทุกท่านที่ส่งมาก็หนึ่งคำถามแบบละเอียดด้วยนะครับ
เออถ้าถามไม่ละเอียดก็ตอบไม่ละเอียด
ค่ะอืม
เออ
ครับ
อ้าวต่อ
ตึ๊ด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  เดี๋ยวนะ ผมขอเลื่อนก่อน อ่ะ ต่อมานะครับ คุณวิลาวันนะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหนึ่งหนึ่ง ครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อยากถามว่า อาจารย์ อยากถามอาจารย์ว่าดวงการเงินต่อจากนี้จะดีขึ้นหรือเปล่าคะอาจารย์
หูย มีโอกาสเป็นเศรษฐีท่านเนี้ย
คุณวิลาวันนะครับ
ใครเนี่ย
ราอยู่ลัคนาอะไรคะ
ลัคนาสถิตสิงห์อ่ะ
อ่าอาจารย์ก็เคยดูดวงไว้เหมือนกันนะคะต้องดูไว้ว่าราศีสิงห์ดีมาก
นี่อันนี้จะถูกรางวัลใหญ่นะ
ค่ะ
อืม
การเงินเนี่ยเต็มตัวแล้วกัน
อย่างนี้ก็สามารถไปหยิบได้เลยนะอาจารย์
หลังมีนา หกสี่
อืม
จัดชุดเก้าสิบล้านตลอดทุกงวด
โอ้โห <laughs> เดี๋ยวบางท่านบอกว่าโอ้โหอย่างนี้
เฮ้ย นี่เขาดวงเขาแบบโอ้ย ไม่ธรรมดานะ
ครับ
หลังมีนานะจัดชุดเก้าสิบล้านทุกงวด แล้วมาเข้ารายการกับเราบ่อยๆด้วยพยายามบอกเลขพวกเราด้วย
อืม
พวกเราจะได้ติดตาม
จะได้รวยด้วยกัน
เออเอาเตรียมตัวแล้ว
อันนี้เป็นโครงการรวยไปด้วยกัน
เออเอาเดี๋ยวเราทำโครงการรวยไปด้วยกันเออ
กอดคอกัน
ครับ
นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยเดี๋ยวนะขอขอเช็คอีกทีนี้จะได้เชิญเขาเข้ารายการหน่อย
รวยอย่างนี้ได้ไหม
แต่ถ้าถูกแล้วไม่ต้องคนละครึ่งนะครับ
โอ้ย เด็ด
ครับ
ใช้ได้เชิญมาเข้ารายการกันบ่อยๆ
อ่ะเอาง่ายๆเลยพี่เขามีความฝันหรือยังคะงวดนี้
อ่า
ต้องเชิญมาบ่อยๆแล้วท่านนี้
คุณวิลาวันนะครับถ้ายังฟังอยู่
เราจด จดชื่อกับวันเดือนปีเกิดเขาไว้เลย
อ่า
แบงค์เออเก็บไว้เลยนะ
ครับ ต่อมาครับ
อืมอ่าต่อมา
คุณนงนะครับ คุณนงนะครับสิบสี่
อืมอืม
กรกฎาคม
อืม
สองห้าสามสี่ ครับ
อืม
เวลาตีห้าครึ่งครับ
ค่ะ
ด้านความรักจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
อันนี้ถือว่า
เฮ้ย
ทำไมมันเรียงกัน
ค่ะ จริงๆแล้วถามสั้นนะอันเนี้ยสามสั้นจริงๆต้องเอ่อ
ครับ
มันสั้นก็เนี่ยจะพบคู่สายเปย์แต่งงาน
ขยายความให้อาจารย์ด้วย อันนี้ก็คือพอคำถามสั้นคำตอบก็สั้นเหมือนกันนะ
อืม
เออเอาไป
ครับ
อ่าต่อไปค่ะ
ต่อ
ครับ ต่อมานะครับ คุณพรทิพย์นะครับ คุณพรทิพย์นะ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหนึ่งหนึ่ง ครับ
ค่ะ
เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ดวงจะดีขึ้นไหมคะ โอกาสจะถูกรางวัลใหญ่บ้างไหมคะ ที่ผ่านมา สิเฉียดไปเฉียดรางวัลที่หนึ่งไปหลายครั้งแล้วค่ะ
โอ้อันนี้ใกล้ละใกล้
โอ้โห เด็ด ผมจะบอกให้นะท่านนี้นะ เด็ดอีกเหมือนกัน
อ๋อวันนี้คนดวงดีเยอะนะคะ
จดไว้สองคนนี้คนนี้อีกคนหนึ่งนะ มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โห
ดวงดีจริง
อยู่ดีๆรวยขึ้นมา อยู่ดีๆแบบได้สามสิบล้าน
ครับ
อยู่ดีๆเก้าสิบล้าน
ๆแบบ
นะต้องเชิญเชิญคุณพี่สองท่านนี้มาเข้ารายการเวลาเราทำโชคล้วนๆกันนะ
ฟลุก
จะถูกเมื่อไหร่นี่ปี ปีหกห้านี่แหละไม่เกินรอ
เขาชื่ออะไรนะคะคุณอะไรนะคะ เขาชื่ออะไรนะแบงค์
คุณนงครับ คุณนง
คุณนงดูอยู่ไหมคะคุณ
ครับ
กลางกลางหกห้านะกลางกลางหกห้าเนี่ยโอ้โห
นง ค่ะ
เด็ด
บางบางท่านนะไปกินข้าวอยู่มาดูอีกทีอ้าวฉันผ่านไปแล้วนะ
ครับคุณทวิตเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้พิมพ์คำถามมาเพิ่มเนาะ
ค่ะ
เขาเป็นนายหน้าขายที่หนึ่งร้อยถึงสามร้อยไร่จะสำเร็จไหมครับ ที่ถามเรื่องการงานเมื่อกี้
ไปแล้ว
ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วนะคะ
ครับ เมื่อกี้พิมพ์มาสั้นไงฮะ ก็เลยคราวหน้าก็พิมพ์มาทีเดียวเลย
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเอามาต่อ
ก็ได้ครับ คนเดิมนะครับ
ไม่ก็คนต่อไปเลยเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
อ๋อ คนต่อไป ครับ โอเค
ค่ะ
ต่อมานะครับ คุณพี่ปิ่นนะครับ วันที่สิบเก้ามกรา
อ้าวเป็น
อ่าน้องปิ่นอยู่ไหมคะน้องปิ่นนะคะ
สิบเก้ามกรา
ค่ะ
สองห้าสามแปดครับ
อืม
เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที ธุรกิจที่ทำจะมี
จะขยายกิจการ
อาจจะมีโอกาสขยายกิจการไหมคะ ได้เงินในปีนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
เอาดิ หนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นประสบการณ์ภาคปฏิบัติของผมที่ถ่ายทอดออกมานะครับโดยหนังสือนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บทสวดมนต์มีมนต์คาถา มีธรรมะถามตอบนะครับรวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิฝึกสติฝึกเดินจงกรมนะครับตรงนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมแจกฟรีทั้งหมดนะครับฉะนั้นท่านใดที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติสนใจในเรื่องของมนต์คาถาและการสวดมนต์ต่างๆนะครับขอรับได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากทำบุญร่วมจัดสร้างนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เดียวกันเลยคือ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับ ไง
การเงิน
ลัคนาสถิตพฤษภ
อืม
โอ้ยสบาย
โอ้ ดวงดีมากนะพฤษภนะคะ
เอาปีไหนอ่ะ เอาพระเสาร์ย้ายใช่ไหม
ครับ
ปีหกสี่นี่เรียกว่า เป็นเท่าแก่เนี้ย ขยายกิจการบริหารจัดการเงินไหลมาหลายทิศทาง เนี่ย
อืม
เฮ้ยนี่อายุยี่สิบห้าเลยเนี่ย ฮะ
เข้าพศอะไรอะคะ
สามแปดครับสองห้าสามแปด
สามแปดค่ะอาจารย์
ดีอ่ะ
ครับ
เป็นเท่าแก่อืมแก่ไป
โอเค ต่อมานะครับ คุณปารณีครับ ปารณียานะครับ ลูกเกิดวันที่ สิบสี่ มกรา ปีห้าหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที ลัคนาอะไรคะ
นุ้ยน่ารักจังเลย ลัคนาสถิตเมษ
อ่า ลัคนาสถิตเมษนะครับ
เด็ดอ่ะ
อันนี้ดูให้ลูกเนาะ ครับผม คุณฟ้าหลังฝนนะครับ
อืม
ส่งมาสองคำถาม ผมขอคำถามแรกแล้วกันเนาะครับผม
อืม
เป็นของสามีนะครับ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งเก้า ครับ เวลา หกนาฬิกายี่สิบหกนาที ดวงจะดีขึ้นไหมคะ ตกงานแล้ว อยากได้เงินมาทำทุนค้าขายจะได้ไหมคะ จะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้ไหมคะ
ได้เลยเมื่อกี้เพิ่งดูไปไงกลุ่ม
อืม
กลุ่มบอกแล้วผู้ใหญ่หนีบ
อืม
สบาย
ครับ อันนี้ของสามีนะครับ
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนชีวิตเลยเอาสามีเนี่ยนะมาสวดมนต์นั่งสมาธิมั่งนะ แล้วเดี๋ยวชีวิตจะเปลี่ยนนะ
โอเค
คืออันนี้นี่คือดวงสามีใช่ไหม ถ้าทำอยู่แล้วก็ควรจะมีรูปหลวงปู่เทพหลวงปู่ดอนนะเพราะว่านี่เขาก็ใฝ่ธรรมะอยู่นะแต่คราวนี้มันจะปรับเปลี่ยนแล้วนะมันจะกลายเป็น ลาภจะมาจากโลกทิพย์นะฟังให้ดีนะท่านนี้นะ ลาภจะมาจากโลกทิพย์มาอธิษฐานจิตหลวงปู่ดีๆแล้วกัน เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาเป็นต้นไปชีวิตพลิกแล้ว
ค่ะ
ชีวิตพลิกเลยนะ
อืม
เออชีวิตพลิกแล้ว ขอครูบาอาจารย์ขอผู้ใหญ่ขออะไรสำเร็จลุล่วง
อืม
ต้องสักการะหลวงปู่ดีๆแล้วกันบอกเคล็ดลับไว้แค่นี้ บทสวดมนต์หลวงปู่บทยาวนะเป็นกุญแจ เป็น password เป็น password ที่จะเข้า network หลวงปู่ อ่าฉะนั้นท่านนี้ ให้สามีสวดบทยาวหลวงปู่โยอริโยมหาเทโรเนี่ยสวดให้คล่อง
อืม
โอเค
ครับอ่ามีของคุณดวงคุณฟ้าหลังฝนด้วยดูไหมครับอาจารย์
เมื่อกี้คำถามเดียวไม่ใช่เหรอ
ก็เขา
อืมเอาคำถามเดียวเนาะครับผมโอเคหมดแล้วครับทาง
ค่ะ
แบ่งคนอื่น
YouTube เลย
อ่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะมาทางที่ YouTube แล้ว
อ่ะพี่หน่อยเหลืออีกคนหนึ่งพี่โทษที
อืม
เลยเวลา ตุ๊กตุ๊กไม่มีเวลา
ดูเวลาให้ด้วยนะ
คนนี้ไม่มีเวลาโอเค
อ่าไม่มีข้ามมามาต่อ
อ่าโอเคค่ะ
ครับโอเค
เดี๋ยวมาที่ YouTube นะคะ คุณ จี ดี
อืม
เจ เจ วันที่เจ็ดธันวาหนึ่งสี่เวลาตีหนึ่งนะคะ ถามว่าจะมีโชคลอตเตอรี่วันที่หนึ่งธันวาคมนี้ไหมคะ อันนี้จริงๆคำถามก็ยังไม่ชัดเจนนะ
มีโชคนะ
อ่าสั้นก็ตอบสั้นนะคะ
นะต่อ
คุณพันธิวิราคุณพันวิรานะคะสิบสองธันวาสามศูนย์ค่ะตีสองสิบเจ็ดนาที
ครับ
จะลงทุนเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือที่หน้าโรงเรียน
อ่าอันนี้แหละ
จะรุ่งไหม ดวงนี้ควรทำงานอะไรที่เหมาะนะคะก็นี้เป็นดวงของลูกสาวพี่เขานะคะ
เดี๋ยวดูก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
หน้าโรงเรียน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
พูดซะหิวเลยตอนนี้เที่ยงกว่าแล้ว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นๆ
อ่า
อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะจะต้องนับก่อนนะคะ ต้องใช้เวลานานนิดนึง
อืม ถามละเอียดก็ดูละเอียดไง
เนี่ยแหละคือข้อดีของคนนะคะของคนคนที่เวลาส่งมานะแตกต่างกันนะ
ครับ อืม
บางคนรู้ทำไมผมถามของฉันทำไมคำตอบอาจารย์ตอบสั้นจัง
เราจะได้เจาะจงดูให้นะครับผม
ค่ะ ถ้าท่านที่ถามละเอียดนะคะมันก็จะดูแบบละเอียด นะ อันนี้นานนะ
รีบรีบทำดีทำน้ำดำๆยิ่งดี
เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรืออันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วพูดเยอะๆ
น้ำมันก็ดำ
ก็เป็นน้ำมันก็ดำอยู่แล้วนะ
ก็ดีไงนี่ไงดูเจาะแบบละเอียดยิบไปเลยแล้วก็รีบๆทำเลย
มันก็ดำ ครับ
ขายเฉาก๊วยเพิ่มด้วยได้ไหมกินกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จตามด้วยเฉาก๊วย
นะ ดีดีเอาเอาเอาขนมหวานเอาขนมหวานเป็นเฉาก๊วยนะ
อ่า
ของคาวแล้วตกของหวานไง
เออ บราวนี่
อืมเค้กเหรอ
กาแฟเข้าไปด้วยอะไรที่มัน สีเข้มๆมีกลิ่นฉุนเอามาทำให้หมดเลยนะ
โอเลี้ยงชาดำเย็นขายข้างๆกันเลยนะ
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดีเลยแล้วพูดเยอะๆแล้วไม่ใช่แม่ค้าเงียบถ้าเราจะเงียบแล้วก็อัดอัดเสียงตัวเองใส่ วิทยุก็ได้เปิดเสียงไว้เลยเอาฮาเอาสนุกพูดเนี่ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ารับอะไรพูดอย่างเงี้ย
อ่ะอาจารย์เนี่ยมองว่าถ้าเกิดก็ขายหน้าโรงเรียนนะเวลาเด็กออกมากินข้าวตอนเที่ยงอ่ะเสียงมันดังอยู่แล้วนะ
อืม
จัดเต็มเลย
เจียวเจ้าเจียวเจ้าเจียวเจ้าอย่างนี้ได้ไหม
ดีเอาอีกเอาอีกเอาอีก
อืม
จัดเลย นะแล้วก็ล่อเป้าด้วยของดำเออเอาตัดไป
เออถ้าหน้าโรงเรียนเด็กคงไม่กินกาแฟเนาะแต่จะเป็นคุณครูไง
โอเลี้ยงก็ได้อะไรก็ได้สัตว์เข้าไป
อย่างนี้ก็ต้องดูว่าเด็กชอบกินอะไรนะที่เป็นอะไรช็อกโกแลตอืมอะไรอย่าง
โกโก้ อ่า
จะรวยเลยนะเนี่ยอืม
นี้อ่ะ เอาต่อไปนะคะคุณอมรศักดิ์นะคะสิบเก้ากันยาหนึ่งสาม เวลาเที่ยงคืนยี่สิบสี่ ถามว่าการเงินจะคล่องตัวไหมมีโอกาสจะเริ่มต้นงานใหม่ไหมคะ อันนี้คะหรือนะคะ ไหมครับดีกว่าผู้ชาย
ก็ได้เริ่มงานใหม่
การเงินล่ะคะอาจารย์
การเงินก็
ถูถูไถๆไหมหรือว่าโล่งโปร่งสบาย
ต้องสู้อีกสักพัก
อืม
อ้าวต่อ
โอเคค่ะต่อนะคะคุณศรีสุนันท์นะคะวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนสองหนึ่งเวลาตีสามยี่สิบห้า ถามว่าเดือนธันวาคมจะได้เงินหลักแสนเพื่อปลดหนี้บ้างไหมคะ
อันนี้ก็เกิดวันหวยออกเลยเนี่ย อืม มีคนฉลองให้ทุกวันเอ้ยทุกทุกรอบ ทำไมนะถามอะไรนะ
อ๋อนี่เดี๋ยวขอที่คุณพี่เล็กเมื่อกี้ที่ส่งลูกสาวมาดูลูกสาวเขาบอกว่าลูกสาวขายโอเลี้ยงด้วยค่ะ
ใคร โอ้ยดีมากจัดเลย
จัดไปเลย
ไปหาเพิ่มเพิ่มนะอะไรดำๆเนี่ยเออไปเอาบราวนี่ด้วยไอติมช็อกโกแลตอะไรเนี่ยเอาไอติมเข้าไปด้วย
ช็อกโกแลต เฉาก๊วย อะไรที่มันใสๆไม่ต้องค่ะเอาดำๆไว้ก่อน
เออไอติมช็อกโกแลตแล้วก็อะไรอีกนะอะไรนะบราวนี่
อืม บราวนี่อะไรที่มันดำๆเนาะ
เออ เฉาก๊วยเอออะไรอีกอ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละไอที่มันมีกลิ่นหอมด้วยเออ
มีเยอะนะคะ
ต่อไป
เมื่อกี้ของที่คุณศรีสุนันท์ใช่ไหม
อย่าลืมเลยคำถามอะไรมาเนี่ย
ถามว่าเดือนธันวาจะปลดหนี้ได้ไหมคะหลักแสนนะคะของคุณค่ะ
ธันวาเหรอ
ไม่แน่นะเขาอาจจะได้เป็นแบบโบนัสพิเศษ ส่วนมากนะคะแฟนรายการเราจะส่งมาไม่ค่อยละเอียดนะคะ จริงๆแล้วรอบหน้าเนี่ย
เฮ้ยมีโอกาสนะท่านนี้มีโอกาสได้เงินแสนนะแล้วก็ อธิษฐานจิตดีๆเสกเยอะๆนะหลวงปู่เทพโลอุดรนี่แหละสุดแล้ว นะถ้าอยู่กรุงเทพท่านมาจุดธูปปักกราบหลวงปู่ที่สถาบันนี่พลิกเลย อืมอ่าต่อ
ค่ะ เอาต่อไปนะคะคุณสุชีรา
อืม
สิบสี่กรกฎาคมศูนย์สองเวลา สิบเอ็ดโมงห้านาที ถามว่าปีหกสี่นี้ชีวิตจะดีขึ้นหรือยัง
โอ้ย ดีแน่นอน อ่าต่อไป
ต่อไปนะคะ คุณ ไมแซด นะคะ วันที่แปดเดือนแปดเดี๋ยวนับก่อนมกราคมกุมภามีนาสิงหานะคะเดือนแปด
สิงหาไง
ปีศูนย์เก้านะคะเก้าโมงครึ่ง
ครับ
ถามว่า ค้าขายปลาแดดเดียวจะดีไหมคะ
ปลาแดดเดียวเหรอ
อ่า
จริงๆก็ไม่อยากให้ทำเลย
แต่มันตายแล้วนะอาจารย์เขาอาจจะไปแบบ
เอ้า
ไปเหมาปลามัน
แต่เราเป็นวงจรที่ ถ้าเราขายดีเขาก็ฆ่าเพิ่ม ขายดีก็ฆ่าเพิ่ม
คือมันเป็นวัฏจักรของชีวิตแต่ว่าคืออยากจะให้หลุดจากวงจรนั้นนะ
เออ ทำอย่างอื่นดีไหมอ่ะนะไม่อยากให้ทำเลยอ่ะ
นะ
นะปลาแดดเดียวอย่าทำเลย
ถ้ายังไม่ทำก็ลองลองดูธุรกิจอื่นก่อนเนาะ
เออยังไม่ทำทำอย่างอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูให้ว่าจะทำอะไรเนี่ยอ่า
อืม
ต่อเลย
ทำพวก <coughs> ขายเสื้อผ้าดีกว่าไหม อืม
ขายเสื้อผ้าต้องดูที่เขาขายอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเนาะประกอบกันหลายอย่างแต่ถ้าเกิด
อืม ขายเสื้อผ้าขายแฟชั่นขายอะไรเงี้ยนะ
อืม
อย่าไปขายปลาแดดเดียวเลย นะอันนี้ถือว่า ถ้ามาติดตามผมแล้วเป็นศิษย์หลวงปู่เทพโลกอุดรนะ
อืมน้องอิดเพิ่มให้พี่หน่อย
เราจะไปอยู่วงจรในการฆ่าถ้าเรา
คุณไมซัสที่บอกว่าขอโทษค่ะ
ขายเยอะเราขายได้เยอะเขาก็ยิ่งไปฆ่าเยอะอย่างเงี้ยนะ
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง
ถ้าดูในนี้นะทำพวก
เลื่อนลง
ไอ้พวกเอ่อแฟชั่นเสื้อผ้า
ไปนู่นเลย ใช่
เครื่องประดับน้ำหอมอะไรเงี้ยดีกว่านะ
เลื่อนลงค่ะเลื่อนลง
อ่าต่อ
เขาจะเปลี่ยนคำถามนี่แป๊บนึงไปอีกอีกนี่เนี่ยขอโทษค่ะเขียนคำถามผิดขอถามใหม่
หืม เต้า
ว่า ค้าขายจะดีอ่ะอันนี้เหรอปลาแดดเดียวอ๋อล่าสุดใช่ไหมอันนี้
อย่าทำเลยปลาแดดเดียวนะ
อ่ะต่อไปนะคะคุณไผ่
อือฮึ
ท่านสุดท้ายของวันนี้นะคะ
อ้าวคุณไผ่
คุณไผ่ไผ่นะสิบเจ็ดมกราคมสองสี่เก้าเก้า
โอ้
นึกถึงอัตคันอัตภัณฑ์ของเมือง
เท่เลยเนี่ยเท่
เท่นะเนี่ยปีนี้จริงๆตีสี่นะ อ่าอยากจะถามว่าอยากขายบ้านและที่ดินจะขายได้ไหมอีกนานไหมคะ
ครับ
โอ้โห ใกล้ๆนี้ นะ
ค่ะ
จะขายได้แล้วอีกนิดเดียว
ใจเย็นๆปีหน้าใช่ไหมคะอาจารย์
นะ เอามาปั่นเลยเอามาปั่นเลยนะ
อย่างนี้ก็ต้องลงป้ายลงโฆษณาไว้ก่อนเนาะ
โดดเด่น
อืม
นะ โดดเด่น เดือนมีนาเนี่ย ก็จะขายได้แล้ว
ค่ะ
มีนาเป็นต้นไปก็สวยๆเลย นะครับได้ตังค์แล้ว อ้าวหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วนะคะวันนี้ของวันนี้นะคะเดี๋ยวท่านใดที่ไม่ได้ดูนะรอบนี้นะคะขอเป็นอาทิตย์หน้าเหมือน
อ่านคอมเมนต์อีกนิดนึงนะ
อ่าแล้วปิดรายการก่อน
เดิมค่ะ
ครับ
ไม่เอาลืมเปิด โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมและทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเข้ามาติดตามนะคะข่าวสารกิจกรรมดีๆต่างๆของเราได้ที่ Open Chat นะคะหรือว่าท่านใดที่อยากทราบลัคนาก็สามารถไปสอบถามได้ในที่ ไลน์ at Open Down นะคะ
กดไลค์เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ